ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นพนักงานเซเว่นทนไม่ไหวเมื่ออุ๋งอิ๋งกับพ่อนนท์เฮ็ดแบบนี้ เรียกว่าพ่อลูกสายฮาอีหลีพญาคำผานแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบานทามิตรโกไปหนาโกโหไปหนาอย่างเดียวพี่น้องเพิ่นว่า10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวงมายามมังเขาคือเราจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียวไปใส่ไม้อันพี่หน่อยคือบ่เหตุการณ์เหตุงานแน่เจ้า
โอ้ยบ่สำบายพี่น้องขอโทษขออภัยเสียงตอนนี้ยังอยู่ในหูอยู่พยาผานเสียงบ่ทันออกอยู่พี่น้องเอาล่าสุดเป็นจังไดมาจังไดเลื่อนมาเห็นคลิปนี้นนทพันธ์ศรีสะเทียนพอนนท์เพิ่นออกมาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆพนักงานเซเว่นทนไม่ไหวเป็นจังไดมาจังไดคือทนบ่ไหวพยาผานผู้ใดล่ะสิไปทนไหวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้โหเรียกว่าสร้างตำนานอีกแล้วแม่นบ่
อืม อืม อืม
ถือวิทยุบ่พยาผาน
เป็นวิทยุน้อย
เป็นวิทยุน้อยเข้าเซเว่นบ่เข้าซื่อๆถือวิทยุไปนำถือบ่ถือไปซื่อๆเปิดเพลงไปพร้อม
อืม เปิดเพลงไปพร้อม อืม
บาดที่นี่เป็นจังไดผู้เป็นลูกสาวก็อดหัวบ่ได้ผู้พ่อนนท์ก็อดเต้นบ่ได้บาดที่นี่เต้นสองคนบ่พอพี่น้องเอิ้นพนักงานเซเว่นแม่ค้าแม่ค้าเต้นนำกันซะแม่พะนะ
อืม อืม อืม
พนักงานเซเว่นก็อดบ่ได้คือกันพนักงานเซเว่นทนไม่ไหวจนว่าออกลวดลายพยาผาน
ครับ
ข่อยก็อดบ่ได้คือกันแม่นบ่พวกเจ้าผ้ามวนรอบดึกกะดึกจังสิแม่พยาผานหลังจากเสร็จจากงานแสดงเนาะพี่น้องเนาะย่างชุ่มหน่อยที่เมื่อคืนนี่จังหวัดศรีสะเกษแม่นบ่
อืม แม่น อืม
ขากลับแวะเซเว่นพนักงานก็สิกำลังง่วงๆอยู่พ่อตั้งแต่พ่อลูกคู่หาพ่อลูกสายหานี่ล่ะพ่อนนท์กับน้องอุ๋งอิงเขาเซเว่นเท่านั้นล่ะว้ายพนักงาน
แตกตื่นกันเบิด
แตกตื่นกันหมดซืนเป็นซืนดีกว่าบักสมอีกเพิ่นว่า
อืมผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อาจสิมีโชคก็ได้เดะ
แนวใด
เอ้าบ่เห็นตัวเลขติ
ตัวเลขอยู่ไสล่ะ
ตัวเลขอยู่วิทยุแหล้วเนาะ
เอ้าสั้นบ่
เออ
อ้าวตาดีอีกแล้วพี่คำผาน
อืม
ข่อยก็ลืมสังเกตตาดีได้ตาร้ายเสียเห็นเป็นเลขอีหยังล่ะนี่พี่ผาน
0230บ่
แม่นบ่
หรือหยัง0230เป็นน่าสิเป็นเลขเวลา
0230เลขเวลาบ่
หนึ่งน่าสิเป็นตี 2 ครึ่ง
ตี 2 ตี 2 ครึ่งประมาณนี้บ่อ้าวก็บ่รู้ละแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็นคลิปนี้นี่ล่ะเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพ่อลูกคู่หาพ่อลูกสายหาพ่อนนท์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกว่าไปไสจังสิพยผาน
อืม อืม อืม
มีอุ๋งอิ๋งที่ไหนมีความมวลมองหันว่าสั่นถอ FC แฟนคลับคอมเมนต์กันเข้าไปเนาะบางคนเว้าบ่ออกพยผาน
อืม
ได้แต่ส่งสติกเกอร์หัวเป็นหัวคือกันล่ะ
แต่ว่าหลายๆคนว่าจั่งซี้
ว่าจังใดอีกล่ะ
มัก
มักหยัง
มักเสียงหัวน้องอุ๋งอิ๋งเออหัวคักหัวแหน่หัวจนว่าอั่น
มักเสียงหัว หัวบ่ใส่เบิดพุง
บ่คืน เออ
คือสันแมนแอดมินหน่อยสันหัวคักปานนี่คือว่าเหี่ยวหยอดแท้ๆพยาบาลเอาอีหลีเอาเป็นจังใดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปความน่ารักของลูกสาวกับพ่อนนท์เอามาฝากพี่ตอนน้องว่าสันถอผู้เป็นพ่อกระเต็งคือเด็
โอ้ อืม อืม
เต้นทานี่เพิ่นแม่พยาบาล
อันได้ให้พี่น้องได้หัวนำตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วบัดทีนี้มื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่ข่อยคือเห็น อันคนอยู่บ้านน้องหลายคักแท้เพิ่นบ่ได้ไปการไปงานติมื้อนี้
เอา สิบ่หลายจังได๋พญาผานมื้อแลงนี่มีงานใหญ่
อืม อยู่ไส
มีงานใหญ่ฉลองเปิดซุ้มไก่พ่อเอกน้องคู่กำนันเอกกำนันเอก
เออ
กำนันเอกเพิ่นฝากอยู่ตัวพญาผานเพิ่นฝากแชร์อยู่ฝากแชร์บอกต่อๆกันเด้อเพิ่นว่าพร้อมแล้วสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้อง
ว่า อืม อืม
รถแห่12ล้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องพรีเมียมปะทะโคโยตี้แล้วบ่เท่านั้นนอกจากศิลปินคือจังน้องจีจี้นิดาพรสายรักจังซี่แหมหลายๆคนเห็นน้องขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีใหญ่ป้าถึงถูกพยาผาน
อืม อืม
ขนาดเวทีใหญ่ก็ยังหาวเด้บ่แม่นเฉพาะบนรถแห่เท่านั้นรับเชิญพี่น้องมื้อแลงนี่พิเศษเลยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม โอ้
ฝากบอกต่อๆครับคืนนี้ชมฟรีเพิ่นว่ารถแห่สาวน้อย 12ล้อปะทะโคโยตี้
อ้าว ชมฟรีอะไรคือล้อมสังกะสี
ล้อมซื่อๆล้อมให้คนถามซื่อๆนี่ล่ะพยาผาน
ห้วยล้อมซื่อๆเป็นอยู่ติ ห่วย อ๋อแต่ว่าเบิ่งฟรี
เบิ่งฟรี
หน้างาน
หน้างานเบิ่งฟรีเต้า
แล้วมีไลฟ์สดบ่ค่อยไปบ่ได้นะ
มีกลุ่มปิดพร้อมมีกลุ่มปิดผู้ใดต้องการที่สิเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดยากการยากงานเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็แฮง
โอ้โฮ อืม
งานการก็แฮงหลายพยาผานแม่นบ่ล่ะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดรถแห่ปะทะโคโยตี้เนี่ย
ปะทะโคโยตี้
จักบาทจักบาท
ทักไปที่เพจสาวน้อย99แต้มพี่น้อง
99 แต้ม
ชมฟรีคืนนี้เห็นเพิ่นล้อมสังกะสีนั่นอย่าสะคิดว่าเพิ่นสิเก็บบัตรขายตั๋ว
ห้วยแพงโพดบ่
ฮะ
แพงโพดบ่
เอาสิแพงจังใดตั้งแต่รับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คุ้มเกินคุ้มละเด้บัดที่นี่บ่แม่นเฉพาะรถแห่สาวน้อย12ล้อเท่านั้น
อืม
จีจี้นิดาพรสายรักแม่นบ่นำทีมแล้วก็มีโคโยตี้พร้อม
อืม อืม
เจ้าคิดว่าโคโยตี้นี่สิธรรมดาติพญาผาน
โอ้ยใหญ่แหละ
ระดับนี้แล้วแม่นบ่
อืมเอาแล้วบัดที่นี่พี่น้อง รายได้บ่ได้เอาไปไส
ไปไสล่ะ
หลายๆคนก็สิว่าโอ้รถแห่คือสิแพงแท้เอาฮอด 99บ่ได้เอาไปไสพี่น้อง
อืม อืม เอาไปไส
รายได้ของกลุ่มปิด เอาไปซื้อเครื่องใช้ของสอยเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่ทหารหารแนวหน้า
โอ
เออ้แถวอันศรีสะเกษ
เออ
เออ นี่ล่ะเป็นจั่งใดได้บุญนำ
โอ้จังสั่นติพญาผาน
เออถือว่าเป็นการซอยชาติซอยรั้วของชาติอีกต่างหาก
เอาข่อยหัวเต้าหู้เด้นี่
ห่วย
นี่ล่ะสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะถือว่านี่ล่ะมี FC แฟนคลับให้ความรักให้ความสนับสนุนให้การสนับสนุนให้การ support แล้วน้องก็เป็นสะพานบุญ
อืม
สะพานบุญเพราะว่าอีหยังพ่อตั้งแต่น้องมีกิจกรรมอีหยังสิ FC แฟนคลับก็ร่วมทำบุญไปด้วยจังซี่แหม
อืม
เปิดโอกาสให้ได้มีโอกาสไปทำบุญหมองหันหมองนี่ว่าซั่นเถาะหลากหลายกิจกรรมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้
ครับ อืม
เบิ่งสถานที่ก็คือเตรียมพร้อมแล้ว
เกียรติแล้วเรียบร้อย
ข้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่นข้างบ่อปลาเก่านั่นล่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่
อืม
อืม
แล้วก็พี่น้องเริ่มตอนใดเนาะเริ่ม2 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อฮอดตี 1โดยประมาณ โดยประมาณพี่น้อง
อืม ถ้าเจ้าภาพบ่ต่อเวลา
แม่น
5 ชั่วโมงเต็ม แม่นบ่
แล้วบัดที่นี่เว้าเรื่องหลักๆก่อน เป็นการฉลองเปิดซุ้ม
อ๋อ
เอกหนองโค ซุ้มไก่เด้พี่น้อง บ่แม่นซุ้มนอน
นี่ล่ะ
หน้าหนาวเด้ ฮะ
เพิ่นว่าคนมีเงินเฮ็ดอีหยังก็คือเด้พ่อใหญ่ผาน เปิดซุ้มไก่จังซี่ <laughs> แต่แม่นบ้านเฮาเป็นจังได๋ เปิดซุ้มไก่ เปิดซุ้มไก่คือเปิดก็คือเปิดซื่อๆ มันเถาะ แม่นบ่
โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้
เออ
สำหรับผู้ใดอยากได้ไก่ชนสายพันธุ์แท้เนาะ
เออ
เออ ไปเลี้ยง ผู้บางคนเพิ่นมัก ส่วนใหญ่ผู้ไทยเพิ่นมัก
เออ
ไก่ตี เออ มาจากลูกนี่เป็นมาจากพ่อพันธุ์ที่ว่ากันว่าดังระดับประเทศ คือจังธนูทอง เจ้าธนูทองนี่
เออ
เออ คือบ่ธรรมดาวันเถาะ ค่าโตนี่หลายแสนวันเถาะ เออ ก็คือได้ลูกได้เต้ามาบัดที่นี่ โอ้ย มันสิหนีพ่ออยู่ติ ลูกไก่ตีมันก็ต้องเป็นไก่ตีแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นว่ามักไผมักมัน ไผผาแนวกินแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก ผู้เพิ่นมักไก่เพิ่นก็มักอีหลีเด้ แม่นบ่ ผู้มักไก่ก็มักไก่ ผู้มักมวยก็มักมวย ผู้มักหมอร้องหมอลำก็มักหมอร้องหมอลำจังซี่แหม ความชื่นชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปยี่ผานก็เปิดซุ้มอยู่
ซุ้มหยัง
ซุ้มไก่นี่แหละ
ซุ้ม
มังกรฟาร์ม
มังกรฟาร์ม
แม่น
แนวใด
ยะนี่เลี้ยงมาปีหนึ่งแล้ว
เออ
พ่อพันธุ์นี่ไปชนะอันกับน้อยมา
อันกับน้อยแนวใด
เออ เพิ่นตีเป็นยก
เออ
ชนะยกที่สอง ต้นยกสอง พ่อพันธุ์ สองสามไฟต์ ค่าโต 30,000
เออ
เออ ตาบอด ข้อยเอามาผสมอยู่นี่ ขนาดตาบอดเขายังมาถามซื้อเป็นหมื่นเด้
เออ
หมากัดตายพี่น้อง <laughs> บัดที่นี่เว้าเรื่องแม่พันธุ์
เออ
แม่พันธุ์หมู่ยืม ยืมไปเซิง บ่ทันได้คืนเขาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เหลือลูก เดี๋ยวนี้เหลือความหวังอยู่ มีบักไก่กระเทย
ยืมเพิ่นก็บ่ได้บอกเด้ล่ะว่าเพิ่นสิคืน
เจ้าเยี่ย ยามใด เจ้าเยี่ย ตอนนี้เขาไข่ใหญ่แล้ว
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากการฝากงานที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ข้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ มื้อแลงนี่รถแห่สาวน้อย 12 ล้อน้องพรีเมียม ศิลปินรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แม่นบ่ ศิลปินศูนย์หน้าของรถแห่ก็คือน้องจีจี้ นิดาพรสายรักปะทะโคโยตี้ เต็มชุดว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่ผาน
นักร้องบ่ได้มีส่ำนี้เด้
เนี่ย มีหลายคน
หลายคน
มีหลายคน
เทิงชายเทิงหญิง
เออ
เออ เอาว่ากันไปซะตัวบัดทีนี้ เฮ็ดหยังก็ดีเบิด เฮ็ดหยังก็คือเบิดเนาะ เออ คนมีเงินคือว่านั่นล่ะ เอา
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักพ่อลูกสายฮา เสี่ยนนท์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาฝากพี่ต่อน้อง นี่ล่ะความม่วนความซื่นบ่ต้องจำกัดเวลา พ่อใหญ่ผาน
ครับ
อยู่หม่องใดก็ม่วนได้ ขึ้นอยู่กับเฮาว่าสิสุขหรือทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อย่าลืมเด้อ
อีหยังอีกล่ะ
0230 เพิ่นว่าเลขสิออกตัวเก่าอยู่ จังซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ